เห็ดผึ้งสาดครับพี่น้อง มีดอกเดียวครับ มื้อนี้เห็ดบ่เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวครับผม ดอกหนึ่งพี่น้อง ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับเนาะวันนี้เป็นเสาร์วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เขาป่าหาเห็ดครับวันนี้ วันนี้มาป่าพายใหญ่ โขงเจียมอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ เห็ดดอกเล็กกันครับ เห็ดของเขาครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ เริ่มบานแล้วครับวันนี้ พออีกแล้วครับสามดอกครับพี่นี่ ผัดขาเทียงเนาะครับเนาะ อีกแล้วครับดอกหนึ่ง นี่ผึ่งหวานครับ นี่ผึ่งสัตว์ครับพี่น้อง นี่ผึ่งสัตว์อีกครับดอกหนึ่ง เห็ดผึ่งหวานพี่น้อง กำลังออกครับ แต่ดอกไงนะครับ โมเมนพี่น้อง เห็ดผึ่งเขากำครับ กับลักษณะดอกไต่ดอกประสิทธิ์สีม่วงๆนะครับเนาะ เห็ดผึ่งเขากำพี่น้องเห็ดผึ่งกำลังกำลังออกครับ เขาครับพี่น้อง ที่มันเขาค้าค้นครับ ในดอกในดอกนี่ แอน ตะขาครับ นี่นี่ก็มีครับอีกดอก ดอกง่ายครับ แม่งกินแล้วครับเนาะ นี่ครับ ผมใส่พี่น้องเบิ่งอันนึงครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงพี่น้องเห็นบ่ครับเห็ดผึ้งแดงขาลายครับ กำลังกำลังออกครับพี่น้องอีกจังมือสองมือใหญ่ครับ เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง ผึ้งเขาครับ ผึ้งเขาขาขุน พอเห็ดผึ้งเขากำครับหมู่นึง น้องเห็นบ่ครับนี่ ดอกน้อยเพิ่นเสี้ยวซ่าเลยครับ เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นนะครับเนาะแกะเอาครับ นั่นพี่น้อง อีกดอกนึงครับ เพิ่งเขาพี่น้อง เพิ่งเขาขาขุนครับ เห็ดผึ้งสัตว์ครับพี่น้อง นี่ดอกเดียวครับ มือนี้เห็ดบ่เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย ขาลายครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเอาเห็ดผึ้งเขาครับ เป็นข้าวครับผม ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดแดงนะครับ ดอกหนึ่ง พี่น้องมาเห็ดผึ้งแดงครับอันนี้ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ แล้วก็เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหน่อยนะครับเนาะ ดอกตาหักตาหักครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ เห็ดผึ้งเขาอีกดอกนึงครับ ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง ครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เสียงหวานๆเลยนะครับพี่น้อง ผึ้งน้ำอ้อยอีกครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เขานะครับเนาะ น้ำกันก็เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเลยครับ อ้อยครับพี่น้องหมู่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตีนะครับเนาะ ได้อยู่ครับ เป็นน้ำอ้อยครับ อยู่นี่อีกดอก สองดอกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง ดอกว่าไงครับขาลายนะครับบ่แม่นเห็ดผึ้งแดงสี่ครับ เห็ดผึ้งขาวกำครับพี่น้อง ดอกหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ได้เอาครับผมเคลียร์ไปแล้ว เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ดอก มันค่อนใหญ่ครับว่ายังก็ได้เอาครับ ตัวนี้เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง อ้าวมาอยู่ครับมื้อนี้ เห็ดผึ้งขาวผึ้งไข่ครับพี่น้อง ผมเขี่ยล้ม
เอาอยู่บ่ เออ เห็นแล้วเห็นบ่เก้แล้ว
ครับอุ้ยสวยๆเลยพี่น้องครับ เห็ดผึ้งแดงอีกแล้วครับพี่น้อง เกิดว่าเป็นหมูนะครับเนาะ ครับกำลังงามครับ ไข่ให้ละงูครับพี่น้อง
เอาเท่านี้ได้เต็มกระตาแล้วสมบัติ คือเคลียร์ค่ะไปหาไม่อยู่หันบอก ไม่ดูเขา
ขอให้เพิ่งข้าไล่พี่น้องเอ้ยสามดอกครับ ยมก็ก็ให้เพิ่งเข่าเลย
ไม่จะบอก
สอง
เห็นเรื่องดอกฟ้ามันขึ้นจังหวะจังหวะ
นี่ครับพี่น้อง แมงบ่งกินหอมสีเบิดล่ะ นี่ครับเก็บข้างนี้กระตาตอนนี้มันก็ทัวก้นตาครับพี่น้อง แล้วอีกครับยังอยู่นี่จุ่มหนึ่งมาครับ โอ้ยพี่น้องเพิ่นเคลียร์ลมเบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยคุณนะ พี่น้องมันเคลียร์ลมแซ่ซาเลยพี่น้องครับ มันเพิ่งขาลาย ผู้ลงคนเพิ่นกะว่าจักกินเนาะครับเนาะนี่พี่น้องก็นั่งออกครับผมอู้ยพุ่นนะพุ่นนะ ดอกน้อยก็ได้เอาละครับเพิ่นเคลียร์ลมไว้ครับ
เพียงส่งก็เอากว่า โอ้ยเก๋จะไม่ได้เฮ็ดงานครับ
อ้าว
เนี่ยเก๋ ให้ผลคมอย่าง
เอาอีกแล้วครับเฮ็ดเพิ่งขาลายครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นเหยียบลมพี่น้องมันเตะลมครับ บ่เตะลมก็บ่เห็นหรอกครับนี่ไม่ตองหนาแห้ง กำลังออกครับพี่น้อง ฝากกระห้องหึมหึมมืดขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยสิเก็บเห็ดโดนปันใด อย่าฝ่าตกเด้อฝนเด้อ
เฮ็ดเนี่ยคุณเจ๊
เก็บเห็ดแล้วซะก่อน พี่น้องครับเห็ดเพิ่งเขาครับผมเกิดอยู่น้ำกันเลย
เฮ็ดมากัน
เดี๋ยวจะพาไปเอาเห็ดเพิ่งสัตว์ดอกหน่อยๆครับตะเปาะ นี่ครับเห็ดเพิ่งสัตว์ครับ น่า มันแล้วครับมื้อนี้ ขาได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาตะดอกไงมาแล้วครับเนาะดอกน้อยปกไว้สักก่อน
อือเอามา
ครับเต็มกำแต่ว่าดอกน้อยแห้งครับถ้าดอกง่ายนี่อู้ เครื่องตาลพระเจ้าพี่น้องนี่นะครับ เพิ่งขาวขาวขนครับพี่น้องสองดอกครับดอกนี้สวยๆดอกนึงพี่ครับ อืม ให้เป็นสัตว์ครับพี่น้องฝนก็ลงเม็ดแล้วครับ ดอกง่ายๆสวยๆเลยครับ นี่ดอกน้อยเพิ่นครับนี่ เอาอีกก้อนครับ มึงให้ผึ่งหวานครับลองเอาเลยว่าน้องได้เถาแล้ว เห็ดผึ่งหวานครับพี่น้อง เห็ดละโงกดอกแรกของคลิปครับผม ครับ เห็ดผึ่งกระจรดำครับ ครับใต้ของจะเป็นสีเข้มๆครับ หลังจะเป็นแตกๆได้ๆครับถ้าอีกแบบนึงจะเป็นเห็ดผึ่งขมซี่นะครับคล้ายๆกัน ฝนตกพี่น้องครับ ผมพอเห็ดผึ่งแดงครับอยู่นี่ ครับ อีกดอกนึงครับ ผึ่งแดงขาลายเนาะครับเนาะ คู่นึงครับ ดอกน้อยเพิ่นก็มีนะครับบ่ค่อยใหญ่ ไปที่ผึ่งศาสตร์ครับบัดนี้ ผึ่งศาสตร์ครับ นะครับอีกดอกหนึ่ง หลังจากฝนตกครับ หอยละงูกเหลืองครับ ใหญ่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยดอกซ้ำนี่ละ สามมันครับ พี่น้องครับมาพ้อหมูเห็ดผึ่งเขาครับผม หมูแบบใหญ่เลยครับผม นี่ครับจุ่มแลบครับ อีกดอกนึงครับ นี่พี่น้องเบิ้ง อุ้ยพี่น้อง แม่นเบิดเลยครับนะแม่นเบิดครับ เห็ดผึ่งเขาครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับ ไปปาดตีนที่หลังเนาะครับเนาะ อุ้ย จะดอกง่ายๆครับแกงมันหวานเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้จังปาดตีนครับ หมานครับครับมันแข่งฝนเก็บเห็ดเลยครับพี่น้อง พอเห็ดเพิ่งสาดครับพี่น้อง น้องบุญนี่เห็ดเพิ่งสาดครับ มีจักดอกพี่น้องนับเบิ่งเด้อนับใส่ผมเนี่ย เก็บกันเลยครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ห้าดอก อีกเจ็ดดอกพี่น้อง เงาเดียว ไปตัดขาที่ยังนะครับเนาะ พ่อพ่อเฮ็ดละงูครับพี่น้อง ละงูขาวครับ เอ้ย โอ้ นี่สองครับ ถึงสี่สี่พี่น้องเบิ้งครับ พี่น้องเห็นไหมครับคุณ นะครับนะ นะครับพี่น้องนะ ไปเบิ้งกันครับ นี่พี่น้อง จุ่มงามเลยครับพี่น้อง งามครับครับ ไปดูกันอีกครับว่าสิมันบ่ครับ เอาไปเช็ดตาก่อนครับ นี่นะครับเพชรของเฮามือนี่ครับบ่ค่อยได้สะดุดนะครับเนาะ อยู่ไกลจากรถอยู่ ไปลุ้นกันอีกครับว่าจะเต็มตาบ่ครับ หอดบ้านนะครับ มาสรุปเห็ดกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับยอดเห็ดของเฮา เต็มกระตาถือว่าหวานอยู่ครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนำเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ